คาถาปลุกเสกกุมารทองให้เข้มขลังทรงพลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปู่เจ้าฤาษีผู้มีฤทธิตาไฟ ขอจงถอดดวงใจใส่สถิตติดรูปกุมารทอง กุมาระจุติ กุมาระกาโลโหติสัมภโว จงบังเกิดเป็นกุมารทองคะนองฤทธิ์ จิเจโรนิ จิตตังเจตะสิกังรูปังนิมิตตังกุมาโรอาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิเอหินะมะพะทะสุมะโมโส เจ้ากุมารทองเอ๋ยอย่าได้ละเลย ข้าจะใช้เจ้าไปหาเงิน ขอให้เงินมา ข้าจะให้เจ้าไปหาทอง ขอให้ได้ทองมา ข้าจะให้เจ้าไปหาลาภ ขอให้ได้ลาภมา ข้าจะให้ใช้เจ้าไปหาโชค ขอให้พิชิตโชค นาโมสังสิ นามานังสะมาโส มีกำนันอยู่ใต้ฝ่าตีนข้า โอมพิชิต โอมชนะ อะยะมหาลาโภ มหาลามิ ลาภมา โอมรวยรวย ข้าใช้เจ้าให้ออกไปดึงทรัพย์ มาให้ข้า ณ บัดนี้แล้ว อาคาโต อาคาเชยะ อาคาชาหิ เพียง